สวัสดีครับทุกคน กลับมาเรื่องเสียงผมอีกครั้ง ผมตอนอยู่โรงเรียน ตอนตอนยังอยู่โรงเรียน ตอนยังไม่ได้มาเรียนแบบนี้ ตอนผมยังอยู่โรงเรียนเนี่ยเอ่อผมเดินไปรอบโรงเรียน แล้วผมก็ตะโกน ใช่ เพื่อ <laughs> เพื่อที่จะได้เป็นที่น่าสนใจ และเป็นคนดังในโรงเรียน อู้หูกูขาดความอบอุ่นเลย <laughs> ไอเด็กเหี้ย ไม่ใช่ คือกูไม่ได้ขาดความอบอุ่น หรือกูขาดวะ กูขาดหรือกูไม่ขาดไม่รู้ ใช่ แต่ที่แน่ๆกูตะโกนรอบโรงเรียน ใช่ กูตะโกนจริงๆ ผมตะโกนจริงๆ ผมตะโกนจริงๆ ผมตะโกนแบบว่า เอ่อ มันสุดยอดไปเลย ผมตะโกนจริงๆแล้วแบบแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำให้ดู สมมติคุณเป็นคนที่นั่งแดกอาหารอยู่ กำลังในโรงอาหารอะเอ๊ะนี่คือสิ่งที่ผมทำ ใช่ ผมทำอย่างเงี้ยรอบโรงเรียนเลย